สวัสดีครับ วันนี้ก็ห่าง เหินห่างหายจากพี่จากน้องไปหลายมื้อแล้วครับเนาะ วันนี้ก็มีเวลามาใส่เบ็ดใส่ก้านครับคือเก่าครับ ก็ ใส่ไว้ หลายหลังแล้วครับใกล้แล้วแล้วเหลืออยู่สามสี่หลังแล้วครับเนาะที่บ่ทันได้ปักแล้วครับเนาะ นี่ครับก็วันนี้ก็ได้เนื้อจิ้งหรีดแล้วครับ เป็นเนื้อเก่าครับ เนื้อเก่า ใส่ตู้ เย็นไว้ครับ เนื้อเก่าที่เหลือ แต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็เลย พาพี่พาน้องมาปักเบ็ดรุ่นเบ็ดกันอีกครับ ค่ำคืนนี้นะครับ เหลืออีกสามสี่หลังครับ มื้อนี้ก็ใส่เบ็ดด้วยกัน ห้าสิบสี่หลังครับผม นะครับเนาะนี่ก็ปักไว้น้ำมันนี้ครับ แถวเขินแน่ครับแถวเขินแน่แถวคุมแน่นะครับเนาะ หมายสำหรับมื้อนี้นะครับปักเบ็ดนะครับเนาะ เดี๋ยวก็ รอรุ่นรอติดตามกันครับพี่น้องไว้เป็นยังไงผลงานค่ำคืนนี้ครับ ว่าสิหมานบ่ครับเนาะ เดี๋ยวมืดก็เราได้มายามเบ็ดรอบแรกกันครับไว้เป็นยังไงนะครับเนาะ เดี๋ยวนี้ก็บ่พอเปลี่ยนพอไทยดอกครับ เดี๋ยวหน่อยๆอุจีโตดอกครับนี่ เดี๋ยวจะได้จับเฉียดไปน้ำครับจับเฉียดเล่าก็จะได้ไป ยามเบ็ดรุ่นเบ็ดกันนะครับ พี่น้องเดี๋ยวรอรุ่นรอติดตามครับช่วงค่ำนะครับ ผม ครับพี่น้องครับ นี่ก็ได้เวลายามเบ็ดแล้วครับ ไปยามมัดเบิดทุกหลังแล้วครับรอบแรกนะครับเนาะ มุมพันได้หมานครับ เดี๋ยวอยู่หลังสองหลังครับนี่บอนได้เมืองนะครับ หลังนี้มีอาการปะครับพี่น้อง โอ้ โอ้ได้รุ่นแล้วพี่น้อง <laughs> รุ่นแล้วครับได้รุ่นแล้วรุ่นแล้ว รุ่นแล้วครับพี่น้อง ปลาอย่างครับนี่ โอ้ ก่อเข่าเกี่ยวกันแล้วครับบัดนี้นะพี่น้อง เขาเกี่ยวกันแล้วครับโอ้ยอย่ามาต้องโดนตั้งนานนะครับรอบนี้จนเบิดสู้หลังนะครับเนาะ พ่อหลังสุดท้ายพอดีครับ ตัวแรกนะครับเนาะตัวแรกแหกมาครับ จบจุด หลังสุดท้ายครับพี่น้องโอ้ดิน ดินแห้งนะครับ โอ้ยมาแล้วพี่น้องมาที่นี่ ได้แล้วครับโอ้ ไปครับโอ้ เขาพันกันลุมแล้วครับ โอ้ อยากตั้งกล้องก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยว กดก่อนครับเกี่ยวคอเข่าครับ เนาะ กดก่อนครับ เกี่ยวคอเข่าครับ เดินสิหลุดครับ คอพี่น้อง โอ้ครับ ใส่งามครับโอ้ขึ้นมาก่อนครับ โอ้ จากน้ำนะครับนะ คอพี่น้องนี่ครับ ครับโอ้ใส่งามครับพี่น้อง อย่ามาเจ็บบดสู้หลังหรอกครับนี่ มาจะเห็ดครับนะ ตีหลังนี่นะครับเนาะโอ้ยเจ็บอะไรจากตัวเจ็บเฝ้าครับรอบนี้ครับรอบแรกครับ นี่ครับ เก็บเลยนะครับเนาะเก็บใส่ถุงเลยครับผม เดี๋ยวรอบลุ้นพาพี่พาน้องไปลุ้นกันต่ออีกครับ รอบนี้เก็บใส่ถุงแล้วครับ หนึ่งใส่แล้วพี่น้องแต้มงามๆครับ ใส่สวยๆครับ หนึ่งแต้มแล้วครับ ครับพี่น้อง ช้อนครับหนึ่งแต้มแล้วครับผมนี่ โอ้ ตัวกำลังงามเลยครับนี่ เก็บใส่ถุงเลยนะครับเนาะ ตัวปลาพี่น้อง ตาสวอนครับ อ้วนครับตัวปลาครับเนาะ เก็บเลยครับ ใส่ถุงแล้วครับผม เดี๋ยวรอบสองรอบรุ่น ให้พี่เขาน้องเขาไปรุ่นอีกนะครับเนาะ นี่ก็ นางไต่เฉียดเล่นมันพังก็ได้เฉียดมาไว้เปลี่ยนไทยหลายโตดูครับ เดี๋ยวรอบรุ่นพาไปรุ่นอีกครับพี่น้องครับรอรุ่นรอติดตามน้องกันครับผม ครับพี่น้องครับรุ่นกันอีกรอบต่อไปครับผม เป็นไงครับเนาะ มีการนิสัยบ่ครับได้รุ่นบ่ครับ นี่เงียกับบอลอนครับ ไปครับ รอบแรกก็เจียวฟ้าวแล้วครับเนาะ ยามหลังสุดท้ายของพ่อ อาตีเบียดครับ รอบนี้เป็นยังไงครับพี่น้อง มารุ่นกันไปอีกครับผม มีตัวมีใส่ไทยมั้งนะครับเนาะ ครับพี่น้องครับ มิดแล้วครับ อย่ามาใกล้เบิดที่เก้าครับพี่น้องรอบนี้รอบสองนะครับเนาะ มันมีวีเวียวเลยครับ แต่หลังนี้มีอาการครับพี่น้อง คันเบ็ดติงครับโอ้ ป่าอย่างเนาะครับ มองเห็นตัวหัวครับนี่ โอ้โอ้ โอ้ ป่าอย่างครับโอ้ โอ้ ปลาเข็งครับปลาเข็งเนาะ เข็งครับ โอ้ปลาเข็งก็เอาครับ เจียวแซ่บเกินครับนี่ ตัวงามอยู่ครับนี่ นี่ตัวปลาเข็งครับ งามครับพี่น้องนี่ ตัวปลาเข็ง ตัวงามอยู่ครับ งามเติบนะครับเนาะ เก็บเลยครับปลาเข็งก็เอาครับพี่น้อง เจียวครับ เจียวก็แซ่บแล้วครับเนาะ มันครับ อ่ะเก็บใส่ถุงแล้วครับ ตัวงามอยู่ครับปลาเข็ง เนี่ยเบ็ดบุกี้หลังครับพี่น้อง ปลาเข็งครับเนาะ ตัวตัวงามครับปลาเข็ง ตัวใหญ่อยู่ครับ เก็บเลยครับเก็บใส่ถุงเลยครับ นี่ครับรอบนี้นะครับรอบที่สอง ปลาเข็งตัวหนึงครับนี่ แถวคุมบ่มีอย่างครับ เบ็ดมิจิลีครับพี่น้อง เหตุการณ์ปกติครับแถวคุม ปลาได้อยู่แถวเขื่อนนะครับนี่ ปลาเข็งนี่ก็อยู่แถวเขื่อนนะครับเนาะ นี่เงี้ยเฉียดเปลี่ยนครับเงี้ยจิ้งหรีดเบิดแล้วครับผม ใส่เงี้ยเฉียดเปลี่ยนครับ ยามเบ็ดไปน้ำก็ไต่เฉียดไปน้ำครับ เฉียดโมหน่อยครับเนาะ เฉียดโมหน่อยครับ ปักไว้มันเก่าแล้วครับผม ครับ ป่าตัวใหญ่ตีเนาะครับเนาะ ฝนก็ลงมิดแล้วครับ ครับ ลอยครับ รุ่นไปต่อกันอีกครับพี่น้อง ครับ รอบที่สามแล้วครับ ไงพี่น้องครับ ยามเบ็ดนะครับเนาะ มิดจีรีครับ มื้อนี้ปลาบ่กินเงี้ยบ่กินเบ็ดแล้วครับมื้อนี้ สงตางแล้วครับมื้อนี้ ยามจนเบิดสุหลังนะครับเนาะบ่ได้รุ่นเลยครับ มีตัวมีไส้ซะเลยครับพี่น้อง เหลืออยู่ สี่ห้าหลังนะครับนี่ยามบ่ทันเบิดอ่ะ บอนมีหยังครับ นี่ก็เสือเหี่ยวกับบหลอนครับ ทายเงียเฉียดไว้ เบิดสุหลังแล้วครับบัดนี้ รอมารุ่นมื้อเช้าครับ ไว้เป็นไงครับผลงาน สิหมานบ่ครับสิได้รุ่นบ่มื้อเช้าก็ได้ นะครับเนาะ นี่ก็เงียกับบหลอนครับ เงียบอยู่ครับพี่น้อง ปลาบ่กินเบ็ดครับมื้อนี้ หลังนี้ก็เงียหลอนครับนี่บ่มีอาการอย่างไรครับนี่ เดี๋ยวเปลี่ยนเงียกับไทยเงียกันครับ ครับบ่คือหรอกครับ รอบนี้ครับรอบที่สามแล้วครับเนาะ ก็เดึกพอสมควรแล้วครับ ห้าทุ่มหกทุ่มแล้วครับ บ่คือครับ มื้อเช้าค่อยมารุ่นมายามมีทำกันต่อนะครับเนาะ ถ้ามีตัวมีใส่พอได้เติมกันครับพี่น้อง ยามมาเบิดแล้วครับ รอบนี้แล้วครับเนาะ บ่มีแท้พี่น้อง มีกิรีครับ เดี๋ยวรอรุ่นรอติดตามมื้อเช้านะครับเนาะถ้าได้ตัวได้ใส่เติมกันอีกแล้วครับเนาะ จึงใดก็ได้ รอเมืองผลงานนี่ครับ ถ้าได้ไปอยู่ไปกินตอนเช้าครับ ได้ไปแก้วไปป่นกันครับพี่น้องสำหรับค่ำคืนนี้ก็ดึกพอสมควรแล้วครับ ขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ครับพ้อกันมื้อเช้าครับพี่น้องมายามมา ยามเบ็ดรุ่นเบ็ดน้ำกันอีกครับ สวัสดีครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับผม ครับก็ขอสวัสดีตอนเช้าครับ พ่อแม่พี่น้องครับ นี่ตอนเช้านี้ในเช้านี้ก็มาลุ่นมายามเบ็ดน้ำมันครับ ไว้เป็นยังไงนะครับเนาะมีโตมีไส้บ่ครับ หลังจากเมื่อคืนนี้ก็ได้ปลาคอไปตัวหนึงปลาเชงไปตัวหนึง เชงสองสามตัวแล้วครับ แต่ผมบ่ได้ทายให้เมืองบดสุดตัวนะครับ มาลุ่นกันตอนเช้าอีกครับไว้เป็นไดครับ เจ็บเบ็ดมาแล้วสองหลังครับ มาหลังที่สามนะครับเนาะเป็นไดครับ หมายหลังที่สามอยู่นี่ครับพี่น้อง บ่ติงหรอครับนี่ โอ้เอ้าเอ้าโอ้ เอามีอาการแล้วพี่น้องเรียนรู้แล้วครับ เช้านี้แล้วครับเนาะหลังแรกครับ เอา หลุดครับพี่น้องหลุดไปเลยครับ หลุดแล้วครับ หลุดเลยครับ หลังนี้โอ้มาซาเนาะครับเนาะ หลุดครับ โอ้ หลุดแล้วพี่น้อง เออ หลุดครับ โอ้ หลุดครับ เมื่อกี้นี่ หลังนี้แล้วครับ นี่บ่มีอย่างครับ โอ้ดูแล้วพี่น้อง ซาโพดครับ เดี๋ยวจอดเด็ดๆมีโตมีไส้เดี๋ยวไปเมืองอีกครับ หลุดแล้วครับ หลังนี้ก็บ่มีอย่างครับ เป็นต่อครับผม หลังนี้ก็เกี่ยวคอเข่าครับพี่น้อง โอ้ยเนาะ เอ้ยยามสวยพอดครับงั้นมาเศร้า หลังต่อไปครับ เป็นไงครับ ครับบกคือครับพี่น้องยามมาเบิดสุรอบ แล้วครับสุเที่ยวแล้วครับสุหลังแล้วครับ รอบเช้านี่ก็บ่คือครับ สิมาป่าตีเบ็ดตัวเดียวก็หลุดซ้ำนะครับบ่ได้เนาะ เบิดสู่หลังแล้วครับบ่ได้อย่างไรครับเมื่อนี้เช้านี้แล้วครับเนาะ ได้แต่เมื่อคืนนี่ครับ ได้สำได้แล้วนะครับเนาะ หลังนี้ก็เงียกับบ่หล่อนเลยครับนี่ โอ้ยบ่ขอท่าเลยครับ ใส่เบ็ดเมื่อคืนนี้กับเช้านี้นะครับเนาะ เดี๋ยว รุ่นค่อยรุ่นไว้ติดตามกันไหมครับ มีแก้มือไหมครับ เป็นยังไงครับสำหรับวันนี้ก็ จากพี่จากน้องไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ